อันนี้คือปาก
เล่นน้ำนะอยู่แถวนี้นะเนี่ย
ไม่ทัน ถ้าไม่ทันเราจะแก้ตรงไหน แก้มันแก้ได้อย่างที่ประธานแกว่าก็คือมันไม่ต้องไปสร้างอะไรหรอกเพราะว่ามันมีอยู่แล้วเนี่ยจ่ายให้ชาวบ้านได้เพียงพอเนี่ยมันก็จะแก้ปัญหาได้ถูกจุดไง โดยไม่ต้องใช้งบประมาณได้อะไรเยอะมากเลย
ท่อแตกหรือสเมิร์พังหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ เพราะว่า ทาง กรมทรัพย์เนี่ยเขาก็จะรับประกัน2 ปี
อืม
นะหลังจาก2 ปีเราต้องรับผิดชอบไง
อืม
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเป็นทุนสำรอง
อืมแล้วเกษตรกรยินดีไหม
ก็ยินดีนะสมาชิกก็คุยกันก็เข้าใจกันนะครับ
อืม โครงการแบบนี้เนี่ยมันจะช่วยเกษตรกรยังไงบ้าง
ช่วยมีรายได้เสริมนะครับ
อืม
ถึงมันไม่ได้มากไม่รวยไม่อะไรมันก็มีเงินเข้ากระเป๋าทุกวันนะครับ
อืม
มันเป็นงานเก็บพริกขายบ้างตัดตะเภาขายบ้าง มะเขืออะไรไปเนี่ยครับ ก็มีรายได้เสริมในครอบครัว
นี้เนี่ยมันเกิดขึ้นได้ยังไงฮะ
ก็เกิดจากที่ไปดูงานของ จุดของท่านกำนันชนะพันสิงห์แล้วเกิดแนวคิดว่า ถ้าหมู่บ้านที่เราอยู่เนี่ย ตอนนี้กำลังขาดแหล่งน้ำอยู่ คือ มันแล้งมากๆ ก็เลยเกิดไอเดียว่าเดี๋ยวเรามารวม
ครับ
สมาชิกหรือชาวบ้านเนี่ย ให้ได้จำนวน พื้นที่500ไร่ขึ้น เพราะว่าโครงการนี้มันเป็นเกษตรแปลงใหญ่
อืม
ตามโครงการของกระทรวงทรัพยากรน้ำบาดาล
อืม
ค่ะก็เลยรวบรวมชาวบ้าน ซึ่งแต่ละคนเนี่ยพื้นที่จะไม่เท่ากัน อย่างหมู่27พรนิมิตเนี่ยรวมได้23ราย มีเนื้อที่ประมาณ542ไร่
อืม
ค่ะแล้วก็รวบรวมเอกสาร สำเนาบัตรประชาชน ทะเบียนบ้านแล้วก็ใบที่
ครับ
และจุดที่ตั้งเนี่ยจะต้องเป็นที่ของสปก.ที่เจาะบ่อบาดาลแล้วตั้งโครงสร้าง แล้วส่วนคนรอบข้างที่ใช้พื้นที่ จะใช้น้ำเนี่ยก็เป็นใบพท5ก็ได้ ค่ะแล้วหลังจากนั้นก็เขียนคำร้องขอความอนุเคราะห์จาก ส่ง สำนักทรัพยากรน้ำเขต9ของเราค่ะแล้วก็
โครงการนี้มันจะช่วยอะไรเกษตรกรบ้านเราได้บ้าง
หลังจากที่ได้น้ำเนี่ยชาวบ้านก็ ส่วนใหญ่ที่แนวคิดของเขาก็คือปลูกพืชผักสวนครัว ค่ะ แล้วก็ตอนนี้ก็คือคุยกันไว้ว่าต้องเช็คน้ำก่อนว่าจะพอไหม คือบางคนอาจจะมองว่าปลูก5ไร่10ไร่แต่ตอนนี้คือถ้าเต็มที่คือขอคนละ1ไร่ก่อน เพื่อหล่อเลี้ยง ในการที่เราจะทำเพราะน้ำเราไม่รู้ว่าจะพอหรือเปล่าค่ะที่เจาะ ของส่วนตัวนี่คือชาวบ้านจะมีรายได้ หมุนเวียน ไม่ใช่รายได้ ทุกปีละครั้งเหมือนที่ ทุกปีที่ทำมา ค่ะ
อืม แล้วเรื่องของค่าใช้จ่ายนี่มันเป็นยังไงมันช่วยได้เยอะไหม
ค่าใช้จ่ายหมายถึงว่า
ในเรื่องของค่าจัดดำเนินการจัดการ
ไม่มีค่ะตรงนี้ไม่มีค่ะ ทางกรมทรัพยากรน้ำจัดมาให้หมด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องท่อหรือส่วนอื่นๆ
อืม
ค่ะ
ดีใจมากครับ
มันจะช่วยเรายังไงบ้างครับ
ช่วยคือว่า ต้องทำเกษตรเนี่ยมันต้องใช้น้ำ
ครับ
แล้วก็มีน้ำตลอดก็ต้องมีผักมีอะไรปลูกตลอด มีรายได้
เดิมนี้เป็นยังไงมันมีปัญหายังไง
ตอนนี้เหรอครับ
เดิมก่อนหน้านี้ฮะ
มันไม่มีน้ำครับทำอะไรก็ไม่ได้
ฤดูแล้งนี่ก็ทำอะไรไม่ได้เลย
ครับ
อ๋อหลังจากนี้คุณลุงจะทำอะไรฮะ
ก็ปลูกผักอย่าง สวนครัวอย่างที่ว่านั่นแหละพริกมะเขือพวกนี้
ได้เตรียมแปลงไว้แล้วใช่ไหมฮะ
อย่างครับ
อ๋อคิดว่าจะเริ่มเมื่อไหร่
ต้องรอน้ำก่อน
ก็น้ำมาก็จะทำเลย
ครับ